คราวนี้เรามาส่วนที่3นะคะส่วนที่ 3 ที่หน่วยบริการสามารถจะใช้งานในเรื่องของการ Authen Code ได้นะคะก็คือในเรื่องของการที่จะใช้ QR Code นะคะใช้ QR Code ให้ประชาชน Authen นะคะซึ่งตรงนี้ก็มีการเปิดใช้มาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะในเรื่องของ QR Code ตัวนี้นะคะขั้นตอนหลักๆเลยก็คือหน่วยบริการ มีหน้าที่ไปดาวน์โหลด QR Code มาก่อน นะคะในเว็บ CPP นะคะแล้วก็เลือกกิจกรรมบริการแต่ละกิจกรรมก็จะมี1 QR Code ก็จะเป็น1กิจกรรมนะคะแล้วก็ติดหน้างานแล้วก็ในส่วนของฝั่งผู้รับบริการนะคะผู้รับบริการก็ ไปเอาสมาร์ทโฟนไปยิง QR Code นั้นนะคะแล้วก็ใส่ข้อมูล13 หลักเบอร์โทรแล้วก็กดปุ่มยืนยันข้อมูลนะคะตัวระบบที่ประชาชนยืนยันข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่ขอ Authen Code มาก็จะถูกวิ่งเข้าไปสู่ตัวระบบรายงานนะคะในส่วนของโปรแกรม ERM หรือโปรแกรม New Authen นะคะตรงนี้หน่วยบริการเองก็จะสามารถตรวจสอบข้อมูลรายงานได้นะคะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของ แต่ละ ขั้นตอนนะคะในเรื่องของ QR Code นะคะเริ่มตั้งแต่หน่วยบริการนะคะหน่วยบริการเข้าตัวระบบ CPP นะคะ cpp.nsso.go.th/cpp ตัวนี้นะคะเข้าสู่ระบบด้วย username password ที่เป็นตัวเลข 10-13 หลัก นะคะ พอเราเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งซ้ายมือจะมีไอคอนที่เขียนว่าสร้าง QR code นะคะกดที่ไอคอนนั้นนะคะแล้วก็มาดูที่ตรงกลางนะคะจะมีกิจกรรมบริการที่ หน่วยบริการสามารถขอ Authen Code ได้นะคะ เราก็เลือกทีละกิจกรรมนะคะ กิจกรรมละ1 QR code นะคะเริ่มตั้งแต่ คัดกรองโควิดแบบแอนติเจนนะคะแล้วกดแสดง QR code นะคะ สมมติว่าเราเลือกกิจกรรม โควิดแอนติเจนนะคะกดแสดง QR code นะคะตัวระบบจะ generate QR code มาให้นะคะโดยด้านล่างเนี่ยก็จะมีประเภทการรับบริการแจ้งไว้ให้นะคะว่า QR code นี้เป็นกิจกรรมไหนของหน่วยบริการไหน นะคะหน่วยบริการก็สามารถดาวน์โหลด QR code ตัวนี้ไป ติดป้ายประชาสัมพันธ์ในหน้างานที่ประชาชนรับบริการได้นะคะอย่างหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำเลยก็คือ1 QR code 1 กิจกรรม นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ ผิด QR นะคะคราวนี้ในฝั่งของ หน่วยบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอา QR code ไปติด ประชาสัมพันธ์ที่หน้างานนะคะฝั่งผู้รับบริการที่จะมาใช้บริการก็ เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะมายิง QR code นะคะพอยิง QR code เสร็จที่หน้าจอมือถือนะคะตัวระบบก็จะมีให้กดปุ่มอนุญาต นะคะแล้วเราก็กดปุ่มกลับครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นเราใส่ 13 หลัก คนไข้ก็จะใส่ 13 หลักของตัวเองนะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ นะคะกดปุ่มถัดไป นะคะกดปุ่มถัดไปปุ๊บระบบก็จะขึ้น มาให้เรากดปุ่มยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อ confirm ว่าเรามาคนไข้มารับบริการจริงนะคะ คราวนี้เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวหน้าแอป LINE ก็จะ แสดงข้อมูลนะคะว่าวันนี้คนไข้ ชื่อนี้นามสกุลนี้สิทธิ์ UC นะคะมาขอเข้ารับบริการในส่วนของตรวจคัดกรองแอนติเจนที่โรงพยาบาลไหนเวลาเท่าไหร่นะคะตรงนี้นะคะคราวนี้ประชาชน1คนก็จะสามารถ สแกน QR code ให้กับคนในครอบครัวได้อีก5คน นะคะโดยใช้สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวกันนะคะวิธีการคือเราไปกดปุ่มเพิ่มบุคคลด้านบนนะคะแล้วก็ ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการ Authen Code นะคะสำหรับ การ Authen ด้วย สมาร์ทโฟนนะคะ นะคะพอมาฝั่งที่หน่วยบริการนะคะหน่วยบริการก็จะสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าสิ่งที่คนไข้ขอ Authen Code เข้ามานะคะ มีรายการอะไรบ้างนะคะมีรายการอะไรบ้างถ้าเขาขอผิดประเภทเราก็จะสามารถยกเลิกได้นะคะตรงนี้นะคะ เราก็ไปที่ระบบ ERM ที่หน่วยบริการใช้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะไปที่หัวข้อด้านซ้ายมือก็คือตรวจสอบและยืนยันการเข้ารับบริการ Authen Code นะคะเสร็จแล้วใส่ 13 หลักคนไข้นะคะกดค้นหาระบบก็จะโชว์การขอ Authen Code ของคนไข้มาทั้งหมดนะคะคราวนี้ถ้าเราจะยกเลิกรายการเราก็ต้องยกเลิก ภายใน 90 วันนะคะหรือถ้าจะขอแก้ไขข้อมูลก็สามารถทำได้นะคะในส่วนของตรงนี้โรงพยาบาลสามารถจัดการข้อมูลได้นะคะหรือ โรงพยาบาลจะสามารถ ไปดูสรุปรายงานที่หน้าเว็บ New Authen ก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดที่คนไข้มีการขอ Authen ผ่าน QR Code เข้ามาด้วย นะ